เจนนะครับ ขอถามว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่บาตรพระเช้าๆตามที่ที่พระท่านมายืนแถวที่ทำงานหรือที่ที่พระมายืนที่ประจำของท่านคือโดยสรุปไม่ค่อยศรัทธานะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าท่านเป็นสมมุติสงฆ์หรือท่านเป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สมมุติสงฆ์ คือต่อให้ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ถ้าหากว่ายังไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันขึ้นไปเนี่ยนะก็เรียกว่าสมมุติสงฆ์อยู่ดีนะครับคำถามคือจะมีข้อสังเกตอย่างไรนะ หรือต้องทำจิตใจแบบไหน เอาคำถามนี้ก่อนก็คือนะคำตอบก็คือพระพุทธเจ้านะท่านไม่ได้ให้เราคอยสอดส่องในขณะใส่บาตร ว่าพระองค์ไหนดีองค์ไหนไม่ดี พระองค์ไหน ปฏิบัติ ชอบหรือปฏิบัติไม่ชอบนะแต่ท่านให้มุ่ง จะทำทานนะครับ จะถวายเป็นสังฆทาน ถวายภัตตาหาร ให้ แก่ผู้ที่ นะ นุ่ง ห่มจีวรครองจีวรอย่างถูกต้อง คือถ้าขอแค่เรา ไม่ถึงขนาดไปรับรู้นะว่าเบื้องหลัง ของผู้ที่นุ่งห่มจีวรเนี่ยที่แท้ไม่ได้บวชมานะถ้าเราแค่รู้ว่าท่านบวชมาอย่างถูกต้องเอาเถอะนะ เรามองที่จีวร แล้ว ให้คิดว่า จีวรนั้น ท่านเรียกกันว่าเป็นธงชัยพระอรหันต์ เวลาเราให้ทานเราไม่ได้ให้ที่บุคคล แต่ให้แด่สงฆ์ ถวายสงฆ์ ถวายแด่ ผู้มาสืบทอด คำสอนของพระศาสดา ที่ท่าน นะ อุบัติขึ้นมาเนี่ยเพื่อก่อตั้งพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาของผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะบรรลุธรรม มีสิทธิ์ที่จะพ้นทุกข์ จากสังสารวัฏ การที่ เราถวายแบบไม่เจาะจง นะว่าจะต้องเป็นบุคคลที่ดีตามสเปคของเราแค่ไหน แต่เราถวายด้วยอาการเจาะจงแห่งใจว่านี่เราจะถวายเพื่อให้พุทธศาสนามีกำลังโดยรวม นะยังมีพุทธศาสนาอยู่ในประเทศไทยต่อไป คิดอย่างนี้มองเฉพาะที่จีวรอย่างนี้แล้วใจจะเกิดความรู้สึกเป็นกุศลขึ้นมา ความรู้สึกเป็นกุศลมันสะท้อนออกมายังไงมันจะมีความรู้สึกว่าตัวเองมีกำลังใจที่จะรักษาศาสนา เราเป็นหนึ่งในกำลังของพระศาสนา เราเป็นผู้ถวายปัจจัยแด่พระผู้ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสร้างอาหารมาสร้างปัจจัย ให้ตัวท่านเอง เมื่อท่านมีกำลังแล้ว ท่านก็ปฏิบัติธรรม ตามสมควรแก่อัตภาพท่านรู้แค่ไหนท่านก็ไปปฏิบัติแค่นั้นแล้วสามารถที่จะเอามาโปรด เอามาเทศนาเอาคำสอนของพระศาสดานะมาเผยแพร่ต่อได้ เผยแผ่พระสัทธรรมต่อได้ การคิดอย่างนี้ จะทำให้สายตาของเรา มี มุมมองนะ ที่ จำกัดลงมา ที่จีวร จำกัดลงมาที่นิมิตหมายอันเป็นกุศล มหากุศล แล้วใจเปิดกว้าง นะตามันปิดแคบลงมาตามันแคบลงมาที่กุศลแล้วใจเปิดกว้าง ด้วยกำลังของกุศล ที่ไม่คิด เรื่อง พระสงฆ์รูปเดียว แต่คิดถึง คณะสงฆ์ หรือว่ากองทัพธรรม ที่จะต้องนะเดิน ไปด้วยท้องนะ พระก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับยังไงท่านก็ไม่สามารถที่จะมีเรี่ยวแรงถ้าหากปราศจากภัตตาหารในยามเช้านะคิดอย่างนี้นะแล้วก็ทำใจไว้อย่างนี้ จะต่อให้ท่าน ไม่ใช่พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะไรมากมายนะเราก็ มีจิตที่เป็นมหากุศล โดยกำลังของเราเองโดยมุมมองของเราเองทุกเช้านะครับ เหลือเวลา2นาทีก็ยังคำถามยังไม่หมดนะของคุณเจนนะครับก็บอกว่า กรณีที่มีผู้มาชวนทำบุญประเภทสังฆทานวิหารทาน ธรรมทานใส่ซองกฐินจะทำทันทีโดยไม่ลังเลถ้าเป็นอย่างนี้จะร่ำรวย วิหารทานแต่ไม่มีอาหารรับประทานหรือเปล่า คือหมายความว่าไม่ศรัทธาในพระที่บิณฑบาตแต่ว่านะมีกำลังใจเต็มที่เวลาที่จะทำทานในเรื่องของวิหารทานนะครับ เรื่องจะมีอาหารทานไม่มีอาหารทานขึ้นอยู่กับว่าเรามีจิต ที่เป็นทานแล้วก็มีความสามารถรักษาศีลแค่ไหน แต่ว่าการที่เราจะมีศรัทธาย่อหย่อนหรือว่ามีศรัทธาที่กล้าแข็งเฉพาะเรื่องเนี่ยก็จะทำให้นะกำลังของการทำบุญ ในด้านนั้นๆมีความแข็งแรงกว่ากันแต่ไม่ใช่ว่านะไม่ค่อยศรัทธาเรื่องการใส่บาตรแล้วจะไม่มีข้าวกินนะมันไม่เกี่ยวกันนะครับ ขอให้มองเป็นว่ากำลังของเราเนี่ย นะอาจจะ มีความหนักแน่นในด้านหนึ่งแต่ย่อหย่อนในอีกด้านหนึ่งซึ่งเราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมนะความแข็งแรง ให้กับกำลังในด้านที่เราย่อหย่อนด้วยหลักการคิดด้วยวิธีที่จะมองอย่างที่ผมกล่าวไปแล้ว